เฮ้ ทุกคน เคยเจอโมเมนต์แบบว่ากำลังกินส้มตำแซ่บๆ อยู่ดีๆ แล้วเพื่อนก็ทักมาว่า เฮ้ย แกได้ข่าวเรื่องโรคร้ายล่าสุดยังปึ๊บ ส้มตำจืดสนิทเลยครับ แล้วทีนี้คำถามคือ ประกันโรคร้ายแรงเนี่ย มันจำเป็นขนาดไหนในยุคนี้ ผมว่าเหมือนมีร่มตอนแดดออกอะอาจจะดูเกินไป แต่พอฝนตกมาจริง ๆ ร่มอันเดียวก็ช่วยชีวิตได้เลยนะ เมื่อก่อนผมก็คิดนะ แหมผมมันคนแข็งแรงจะเป็นอะไรไปได้ จนกระทั่งเพื่อนสนิทผมคนนึงเนี่ยแหละ แกเป็นสายกินคลีน ออกกำลังกายทุกวัน สุดท้ายก็ยังไม่รอด ตอนนั้นผมนี่อึ้งไปเลย เพื่อนผมก็บอกว่า รู้งี้ทำประกันโรคร้ายแรงไว้ก็ดี ผมเลยรีบไปหาข้อมูลเลยครับพี่น้อง สรุปคือจ่ายเบี้ยประกันเดือนละนิดหน่อย แต่คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลเป็นล้าน คิดดูดิ คุ้มกว่าซื้อหวยที่ไม่เคยถูกอีก บางคนอาจจะบอกว่าเก็บเงินเองดีกว่า อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดป่วยขึ้นมาจริง ๆ เงินเก็บอาจจะไม่พอไง เหมือนเรามีเงินสำรองไว้ใช้จ่ายยามฉุกเฉินนั่นแหละ สรุปเลยนะครับ ประกันโรคร้ายแรงเนี่ย มันก็เหมือนซื้อหวยที่ยังไงก็ถูก ถูกรางวัลเป็นความอุ่นใจไงล่ะ ใครยังไม่มีรีบไปทำซะ จะได้กินส้มตำแซ่บๆ ได้อย่างสบายใจ บ๊ายบาย